สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ
จอบจะสิให้อันจอบจะที่มาให้สองหลังสามหลังแล้วมันลอตเตอรี่ไปตลอดแล้วก็10หลังเวลาไปหา
มื้อนี้ครับวันที่ 9 ธันวาคม 2568 ครับ มื้อนี้พอดี เจลอตเตอรี่นะครับมาขายลอตเตอรี่ที่บ้านนะครับผมเนาะจะพา
เวลาไปเที่ยว เงินหลาย
FC ทางช่องครับ
นี่ค่ะ
มาเหมาลอตเตอรี่ดูสิ
เดี๋ยวไทย
ถ้าชอบฝากกดติดตามในเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ
ป้าแม่มันขึ้นนี่ มา ได้บนได้ลางสิ
โอ้ย 6226ได้บนได้ล่าง
เก้า โอ้ย เสียดายเนาะสี่ไปอยู่ข้างหน้ามันเนาะคันแม่นสี่หกหกสองนี่สีงามเลยเนาะ
บอก นัก64กับ67 เออ
อืม บ่นี่
62เป็นตัวร่อง
เพ่นมานะคะมัน
แต่ว่าเป็นตัวเด่นของเขาอยู่
เนาะเสียดายสี่ไปอยู่ข้างหน้าเลขสองทำไมเนาะคันสี่มาอยู่นะสี่หกหกสองสี่สีงามเนาะ
แม่น 4662แม่สิได้หลายเพราะว่าเป็นนักตัวนั้น
อืม แมน
เอาคือว่าสีเล็กเล่าบนราง
บนรางตัวมันออกหกสองหกหกสองเนาะ
แม่น ของแอดกาแฟดำแล้ว
กลับไปกลับมามันก็ได้บนรา
อืม
เต็มเต็มเลยโตที่แม่วิเคราะห์ให้
งตัว ของ
FC พร้อม ตัวแรกจะเป็น62เออ
เมื่อคืนนี้เล็กเล่าออก6226ครับผม
26 ตัวที่วิเคราะห์ให้เข้าเจ้าพร้อมของแอดกาแฟดำ
เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ถ้าใครซื้อ
เจ้า
มันออกอยู่ตำแหน่งนี้ตลอดเลย
6226 ก็ถูกบนล่างนะครับเมื่อคืนครับ
ซี่ว่าเจ๊แดงบ่เฒ่าจักเที่ยวว่าซั่น
โอ้ยถ่ายกล้องเพ่นน่ะเท่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ่ายกล้องประหัดกะเท่า
บ่เฒ่าเด้อน่ะ แม่บ่เฒ่
บ่เท่าเด้อ
เท่าก็ตกกิ่ง
าบ่เฒ่านี่เนี่ย
กล้องข่อยงามว่าสั่น
มันก็ธรรมดามันก็ธรรมดา
เอ้ย
นี่ครับ
บ่เฒ่าดอกมันอยู่ที่ใจเนาะ แม่ปานใดก็อดได้นี่คุณยิ่งแกงเด้อ
มาขายนี่ร้านเจตอรี่นี่
เฮ็ดทุก
ฮะ
แม่เป็นผู้หญิงแกร่งทั้งนั้น
อย่างเนาะ ล้างจานกวาดบ้านถูบ้าน
สวัสดีค่ะ
คือมาขายอยู่นี่แท้เนาะเลขนี่เนาะลอตเตอรี่นี่เนาะ
หาพหัสนี่นะเจ้านอกกว่าหน้าดังข้ามเครียดอยู่นี่
ซักผ้าตากผ้าแม่บ้าน
แม่นบ่ อ๋อ
ลาออก
แม่บ้านมาอยู่แล้วแม่บ้านไป
นี่ครับ
ขายลอตเตอรี่ค่ะ
ดอกไม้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 
เทปเอง อัน
ยังมาปลูกอยู่ครับผมเนาะนี่ครับ
แล้วงวดนี้ บอกว่าส่งให้เพื่อนแน่เพื่อนจะส่งให้ FC เนี่ย
ยังไม่ปลูกเลยอันนี้ดอกอะไรนะนี่
ได้ลงให้
ดอกคริสต์มาส
บ่ได้เบิ่ง
ค่ะ อันนี้มันมีมันงามฤดูหนาวอย่างเดียวที่พหัส
แมน
บ่ได้เบิ่งกลุ่มเลยมีแต่ส่งเลขแล้วก็ไปเฮ็ดแนวใหม่สินะ
ดอกดาวเรืองดอกคริสต์มาส
ก็เลยบ่ได้ตรวจเบิ่งบ่ได้
ครับผม นี่ครับ
ต้องให้กูให้อยู่
สวยงามมากเลย
อยู่ละวัฒนาพารวยน่ะ
เพราะว่าจะได้เอามาเทียบใส่กันกับของพ่อหมอเลย
แต่ว่าของแอดกาแฟดำบ่ได้ลง แอดกาแฟดำบ่ได้ลง
พอเพิ่นว่าอันเลขล่างมันเด่น6กับ4แต่ว่าเพิ่นให้4ตัวเดียวนะมันก็เลยอัน
อ๋อเดี๋ยวรอบหน้าสิเจาะให้เจาะถูกแล้วของแอดกาแฟดำเพราะว่าบอกทุกคลิปไปเบิ่งในช่องแม่น่ะ
จับ อืม
YouTube น่ะจะบอกเลย
ค่ะค่ะอ่ะรอพิจารณากันเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดคือกันเด้อค่ะ
เฮาเบิ่งจังหวะว่า มันหลุดได้จักงวดแล้วแล้วมันเข้าได้จักงวดแล้วเฮาเบิ่งจังหวะตรงนี้เฮาเบิ่งอุตุ
จ้ะ แม่นอยู่ค่ะ
เบิ่งออก
เลขลาวเมื่อคืนออกทั้งบนทั้งล่างเลย6226
โอเค
มีโตบ่พะหัส
หืม
มีโตบ่ค่ะ
เอามาเลย5775เหมาหมดเลยเอามาหยิบมา
ของเจมีนะ
เอามาหมดเลย5775
เอค่ะอุ้ยฉันน่ารักแต่มือ เป็นวันดีของเจละ
เอามาอีก
มันมีชุดใหญ่
เอามาอีกชุดสองตัวมีหรือเปล่า5775ตัวเดียวเลยวันนี้นะ
ไม่เอาเสริมเหรอคะ
บอ
มีแค่สองชุดค่ะ
สองชุดโอ้ชุดละ5ใบเลยเหรอ
ค่ะ
นี่ครับ5775 5775 10ใบ
ค่ะ
ไม่ต้องกำแพงเอาตัวไหนอ่ะ
อืม มีโตบ่จ้าแม่คำแพง
บ่มีโต
<laughs> มีแต่คน
มีแต่คนนี่ล่ะบ่ซื้อ
เอาดูให้หน่อยค่ะ
นี่ครับ
ไม่มีตัว
5775 วันก่อนก็เหมา
เมื่อคืนนี้ฝันว่าเจ้าของหลงทางกลับบ้านบ่ได้
อืม
เมื่อก่อนนี้ดิ นี่ครับ
แต่ว่า
สาธุเด้องวดนี้เด้อขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ30
หามาแรงเด้อพหัส
ล้านจะแจกเงินเลย
อุ๊ยอย่างหนึ่งในนั้นที่โดนแจก
แจกแท้ๆถือหลายประเด็น
จะมาถล่มทหารโดย
เดี๋ยว
ตั้
เฉพาะ
งโต๊ะแจกเลยหน้าบ้านเลย
ติดหาล่ะพหัสแต่ว่าสิหาหยัง ห้าอื่นๆไม่รับเหรอคะ
บ่มัก
ทำไมเอาแต่ชุดใหญ่มาขายคะเจ๊ลอตเตอรี่คะ
มัน
มันขายง่ายบ่
มันขายง่ายกว่ากันค่ะ
แม่นบ่น้อ
ชุดหน่อยบ่มีเนาะ
53บ่รับบ่พหัส
บ่มัก3
อืม
5775
ที่น้องทรายมีนะอย่างละสามชุด
57 อยู่ไสล่ะเขาอยู่ไส
อยู่ลงเลย
เอาของลูกหลานนี่เขาเดี๋ยวจะโทรเช็คให้นะ
เขายังบ่มาอยู่
เอาสิเอาให้ เอาเนาะเอาหมดเนาะ บอกร้านเจ้าล่ะ
เขาอยู่ไสเขาอยู่บ้านจังเลย
เออ
เขามาบ้านบ่
โบเดียวก็ขายทั้งไร่
เจ๊ลอตเตอรี่
ให้ เพราะว่ากับเพื่อนเดี๋ยวจองให้
ให้แนวทาง
เอาอีกจัก10ใบเด้อ
จ้า
จากนครพนมมาดูวันนี้
เป็น 30 40ใบแล้ว เขาบอกว่าเอา
เดี๋ยวจะส่งเข้าแชทแม่เพน
ได้เลย ครับประมาณเหมือนได้ประมาณ เมื่อหันได้ 10 เมื่อหัน
7557 พหัสเหมาหมด กลับตัวด้วยค่ะ
ลูกสาวขายกันบ่
ขายอยู่นาอ้อค่ะ
หน้าออเสีย
นาอ้อเมืองเลยค่ะ
อ๋อ
อยู่ในตลาดค่ะ
อำเภอเด้
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง
อุ๊ย
นี่ครับ
เด่นที่สุด
ได้ตัวเดียวนี่ละมักตัวเดียว ใจเดียวเลย
เอาเสริมแน่พหัส
บ่
อ้าว มึงน้อยข่อย
มาตื่นอยู่กำแพง
คำแพง
5775ตัวเดียวนี่แหละ ใครโทรมา
สุพร
อะไรสุพรสมชายเลยนะ
สุพรนี่สงสัยมาเอาถาดค่ะ ไม่ว่างรับ
เอาซับหนึ่งละ
26มีนะพหัส
บอกเอา26กับยัง26มามัก26
27 72ก็มี
บอ
ของเจ้น่ะเจ้สิสไลมาตามกระแสดินี่พหัส
มักตัวเดียวเลย กระแสก็สร้างแล้วบ่มัก ไม่ชอบเลย ก็ซับนี่แหละเพราะแล้ว
เฮ้ยเอาหน่อยแทน
ก็คู่เดียวละ ซื้อหลายแล้ว โอเค
โอเคขอบคุณค่ะพหัส
ก็ถามเนี่ย
ฮะ
เรื่องดังมันเท่าไหร่เลยวันนี้
เลขดังติด5ค่ะติด5กับ9ค่ะแต่5จะมาแรงกว่า9ค่ะ
อ๋อ
59กับ98ค่ะ
59กับ98
จ้ะ
59ดังทุกงวด59แมน ดังขวด 59
ดังทุกงวด
คุณแค่05บ่อ่อนแล้วบ่เฒ่าบ่แล้วส่ง
05เหลืออยู่ค่ะ
นึกว่าก็บ่เห็นบ่เฒ่านั่นน่ะ
เพิ่นเอาไปแล้วย่างละ2ชุดเพิ่นเอาหาชุด
แม่นบ่
หาใบค่ะ
เพิ่นมัก50 ตลอดได้บ่เฒ่า
เอาบ่ เอาบ่พหัส
บ่มัก แค่นี้แหละเอาแค่นี้ก่อนโอเค
ค่ะขอให้พหัสมันมานิ่งเฮงนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
10 ใบโอเคแล้วจ่ายตังค์ให้วันหลังก่อน
ค่ะ
ดูคำแพงสิ นี่แหละครับผมเนาะ
ก็คือว่า
57นี่แหละ
ถาดอยู่
5775นี่แหละครับผม
บ้านหนู
อ้าวตื่นหรือยัง โอ้โหบุกห้องนอนเลย เพิ่งตื่นคำแพงแกงส้ม
เอาไปโรงเรียน
มาดูซิ นี่ครับวันก่อนก็เหมาไปแล้ว มา นอกห้องดีกว่า
นะคะ กำลังอาทิตย์ เปิดค่ะเปิดทุกวัน
นี่ครับผม เดี๋ยวนี้กำลังสั่งอีกครับเนาะกำลังสั่ง5775อีกครับผม กับลูกสาว
ไปดูเจลอตเตอรี่ดิไปดูเจลอตเตอรี่ดิ
เจ๊ลอตเตอรี่นะครับผมเนาะนี่ครับผม
ไม่รู้ใครมาใครมา
เอา5775นี่แหละตัวเดียวเลยงวดนี้
อ้าวตื่นแล้วค่ะก็เฮ็ดหน้าหวานแต่ก็สวยกันน่ะ
นี่ครับ ประมาณ ตอนนี้ประมาณ 1 2 3 4 5 6
วันนี้ไปโรงเรียนไหมคะลูก ยิ้มหวานไหมย่า
12 12 22ใบครับเนาะนี่ครับ
โอ้ยจะเป็นผู้งามเว้ย เลือกลอตเตอรี่ มากบ่
22ใบ5775นะครับผมเนาะ
ตัวไหนอ่ะ เลือกให้ย่าหน่อย
นี่ครับแล้วก็
โอ้ยจะได้ขายให้หลานด้วยไหมเนี่ย
ตอนนี้นะครับเนาะกำลังสั่งจองครับเนาะสั่งจอง
เร็วๆ
5775กับลูกสาว
งามเนาะจังไดก็งาม
เจลอตเตอรี่อยู่ครับผมเนาะนี่ครับ
แต่ก็จะร้องเพลงให้ย่าฟังที่นี่ร้องเพลงได้บ่
อีกประมาณ 10กว่าใบครับเนาะ งวดนี้
ร้องเพลงให้ย่าฟังด้วย
จะเอา5775ประมาณ50ใบครับผมเนาะงวดนี้ครับผม ถ้าออก
อะไรบ้าง
นี่ครับผมเนาะวันที่1นะครับผม5ใบนะครับผมเนาะ มาหน้าบ้านได้ครับจะแจกตังค์ครับผมเนาะถ้าถูกวันที่1นะครับจะแจกตังค์หน้าบ้านนะครับผมตั้งโต๊ะเลยครับผมเนาะ <laughs>
สีอะไรกับสีอะไร
5775เด้อครับผมเนาะอย่าลืมเด้องวดนี้ เฝ้าไปหาซื้อเด้อ เอาคำแพงเพิ่งตื่นนะลูก
แห้งดิ แห้งจะเอาอะไร
คำแพงเพิ่งตื่นครับผมเนาะ
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นไปโรงเรียนแล้วแต่เช้าผมเนาะวันนี้วันที่
เพิ่นเว้าเรื่องเลขเล่า
9ครับผมเนาะวันนี้วันที่9ครับ
ก็อยากไก่
<coughs> เพราะว่าครับเนาะผมเสื้อเลขของอะไรนะ ของFC เลยครับมี4คู่นะครับ57 56 55 54แต่ว่าผมชอบที่57 75คู่เดียวนะครับผมเนาะ นี่ครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับผมเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ